ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้ออะไรดีคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการตั้งชื่อสุนัขครับ
ค่ะ
ว่าชื่อไหนจะควรตั้งหรือไม่ควรตั้ง
เรามาดูกันเลยค่ะ อ๋อ ถ้าพูดถึงไม่ควรตั้ง เอาไม่ควรตั้งก่อน เพราะว่าเรามีสถิติที่ฝึกหมามา 20 กว่าปีนะคะ แล้วก็จดเอาไว้นะคะว่าเป็นชื่อ 13 ชื่อที่เวลาคนตั้งชื่อพวกเนี้ยแล้วหมาจะดื้อนะคะ แล้วก็ดุบางตัวก็งี่เง่านะคะ ชื่อที่1ก็คือไททันนะคะ ชื่อที่2คือโมจิ 3 แบทแมน เคยเจอแบทแมนปลอมตัวหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
มันกระโดดกัดทะลุรองเท้าพี่เลยครับ
อืม
ชื่อที่4ก็คือทันเดอร์นะครับ แล้วก็ชื่อที่5คูเปอร์ ชื่อที่6ลูคัส ชื่อที่7โชยุ เป็นชื่อยอดนิยมของแบบหมาญี่ปุ่นอ่ะ
ได้ยินเยอะเหมือนกัน
โชยุ แล้วก็8ก็พวกถุงเงินถุงทองพวกเนี้ยประมาณนี้นะ 9คือแสนดีนะคะ หมาที่ชื่อแสนดีส่วนใหญ่จะแสนดื้อค่ะ 10 อาดัม 11 คูมะนะคะ แล้วก็12 โลกิ 13 โซดาค่ะ เป็นชื่อที่เราแบบเจอแบบหมาดุเยอะ งี่เง่าเยอะ แล้วก็กัดบางตัวกัดกับหมาด้วยกัน บางตัวกัดคน ส่วนชื่อที่ยอดนิยมนะ ชื่อยอดนิยมที่แบบเป็นชื่อที่โอเคตั้งได้นะคะ ง่ายๆเลย 1 ก็คือบัดดี้
บัดดี้
ได้ยินบ่อยใช่ไหม
ครับ
2 ฮาชิ 3 ฮารุ 4 ลักกี้ 5 โมจิ 6 ไมโล 7 ลีโอ 8 เต้าหู้ 9 นำโชค แต่โมจิมันไปซ้ำกับชื่อที่ไม่ควรตั้ง
อ่าใช่
เพราะว่าโมจิเป็นชื่อที่ส่วนใหญ่เขาไปตั้งชิบะ แล้วพอเขามีโมจิตัวหนึ่ง
อืม
เขาก็จะมีโชยุอีกตัวหนึ่ง
อืม
มันก็เลยกัดกัน
ครับ
แล้วส่วนใหญ่สองชื่อเนี่ยจะเป็นชื่อที่งี่เง่าอ่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
สมมติเนี่ยถ้าผมซื้อหมามาตัวหนึ่งแล้วถ้าผมจะมาถามพี่โจอี้ว่าเนี่ยพี่มีวิธี หรือว่าเทคนิคในการตั้งชื่อสุนัขไหม
ตั้งชื่อ มีนะ มีคนแบบ inbox มาถามบอกว่า เฮ้ยแบบมีหมาสีนี้พันธุ์นี้อะไรเงี้ย ควรตั้งชื่อว่าอะไรดี มันก็เลยเกิดหัวข้อคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าแบบว่าเราควรมาพูดเรื่องแบบตั้งชื่อเนาะ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าจะมีคนถามมาไม่เยอะ แต่ก็มีคนถามมาเรื่อยๆนะ พักๆนึงก็ถามทีหนึ่ง ถามว่าตัวเองมีเทคนิคยังไงนะ ส่วนใหญ่เราจะคิดก่อนว่าเราซื้อสายพันธุ์อะไรมา ยกตัวอย่างสมัยก่อนเรามีไซบีเรียน มีโกลเด้นอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะคิดว่า เฮ้ย เราคิดว่าเราจะไม่ได้มีไซบีเรียนตัวเดียว สมมุติ เราจะไม่ได้มีโกลเด้นตัวเดียว
ครับ
เราก็จะไซบีเรียนปุ๊บเราจะขึ้นต้นด้วยไซก่อน
อืม
เมื่อก่อนก็จะมีไซบราไซมอน ไซแอน
ครับ
ไซพลัส
อืม
แล้วก็มาไซรัส
ครับ
ซึ่งจริงๆไซรัสมันมาจากซิริอุสแต่ว่าเรียกให้มันอิงสมัยก่อนก็คือไซรัส
อืมครับ
ยกตัวอย่างการตั้งชื่อโกลเด้นสมัยก่อนเราจะตั้ง ลีขึ้นต้น
ดี
เช่นลีโอลีออนลีน่า
อืม ครับ
อะไรแบบนี้คือเทคนิคของเราก็คือ คิดก่อนว่าเรามีพันธุ์เนี้ย และอนาคตเราจะมีอีกพันหนึ่งสมมติพันธุ์นี้เราจะมีไม่รู้กี่ตัวสมมติเราไม่รู้กี่ตัวเราขอคำนำหน้าก่อน ให้มันเป็นตระกูลเดียวกันแล้วรู้ว่าตระกูลไซคือตระกูลไซบีเรียนแต่ไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยไซก็ได้นะเพราะอย่างโกลเด้นเราก็ขึ้นต้นด้วยลีไง
ครับ ครับ
ก็แบบเป็นแบบเริ่มต้นด้วยลีเหมือนกับเราเป็นคนชอบเลี้ยงหมาหลายตัว เราก็เลยตั้งให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์ ส่วนบุคลิกหมาก็สำคัญอย่างเช่นบุคลิกหมาตัวนี้ มันเท่ สีมันเป็นสีเทาเท่ๆอย่างไซบราเงี้ย
ครับ
เรามาไซบราได้ยังไงอะไรเงี้ยก็คือเฮ้ย ตัวนี้มันเท่อะ ตัวนี้มันเท่มันควรจะชื่อแบบเท่ๆแมนๆหน่อยเราก็คิดว่าเราก็เขียนขึ้นมาสัก
อืม
4-5 อันชื่อไหนเหมาะกับตัวนี้ตัวนี้เป็นสีดำอย่างแบบล่าสุดเราตั้งชื่อให้คนในอินเทอร์เน็ตไปในออนไลน์ที่เขาแบบมาถามนะ
ครับ
เขาบอกเอ้ยพี่ผมมีหมาสีดำเป็นหมาไทย
หมาไทย
หมาไทยสีดำ ตั้งชื่ออะไรดีผมคิดไม่ออกเราก็เลยแบบชื่อนิน น้องนินนินที่แบบเป็น ไม่ใช่นินแบบนินจานะ
ครับนินแบบลอลิง
นินลอลิงก็คือแบบตั้งให้มันดู
เหมือนสีนินอย่างนี้มั้ง
น่ารักแล้วก็เป็นภาษาไทย คือเราก็ต้องตั้งชื่อให้เหมาะกับบุคลิกหมาเราสี แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆมีคิดว่าจะมีหมาหลายตัวก็แนะนำว่าให้คิดว่าเริ่มต้นคำของแบบตระกูลนั้นน่ะ
ครับ
จะใช้คำว่าอะไรเหมือนนามสกุลคนอันนี้เป็นความคิดแบบคร่าวๆของเรานะเทคนิค
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเลี้ยงแค่ตัวเดียวเหรอครับพี่
นี่แค่ตัวเดียวก็ให้เลี่ยงชื่อที่เมื่อกี้พูดไปว่าแบบไม่ควรตั้งชื่อพวกนี้แต่ถ้ามีตัวเดียวเราก็อาจจะคิดว่าเอาใกล้ตัวก่อนสมมติเราคิดว่าเราจะมีชเนาเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวแต่ชเนาเซอร์มาจากประเทศอะไร สมมติเอาประเทศก็ได้บางคนใช้ประเทศ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใช้ภาษาของประเทศนั้นบางตัวเลี้ยงชิบะก็ใช้ภาษาญี่ปุ่น
อืม
เสร็จแล้วก็ scope เข้ามาว่าอ้าวแล้วภาษาเราจะตั้งว่าอะไรเอาสิ่งใกล้ตัวที่เจ้าของชอบ
อืม
บางคนชอบกินก็ตั้งชื่อไปทางของกิน
ครับ
บางคนชอบแบบความสวยงาม บางคนชอบ ดูวิวก็ตั้งเป็นฤดูกาลหรืออะไรก็ได้หรือเป็นคำอะไรที่มันเป็น
อืม
สิ่งใกล้ตัวเราก่อน ถ้าเราคิดแล้วเราว่าเฮ้ยเราชอบดอกไม้อะเราชอบดอกไม้พันธุ์อะไร สมมุติเราชอบคาร์เนชั่นแล้วเรามาเอามาตั้งคาร์เนชั่นมันยาวไปป้าแล้วมันเพราะไหม
ครับ
เราต้องนึกว่าเวลาเราเรียกคำว่าคาร์เนชั่นคาร์เนชั่นแล้วเวลาเราขี้เกียจอะ เราจะเรียกชั่นเหรอชั่นชั่นอย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่เพราะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดพยายามคิดเป็นหนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์แล้วก็คิดว่าถ้าเวลาเราดุมันเวลาเราหงุดหงิดมัน
ครับ
แล้วเราก็เรียก คำเดียว อย่างเราพี่ตั้งชื่ออะสมมุติว่าทำไมพี่มาตั้งอเล็กซ์ทำไมไม่ตั้งไซแล้วอะพี่
ครับ
เพราะว่ามันหมดมุก เมื่อก่อนเรามีไซบีเรียน10กว่าตัวหมดมุกแล้วก็เป็นขึ้นต้นด้วยตัว
อืม ครับ
A แทน มันก็มาเป็นอเล็กซ์
อืม ครับ
ทีนี้พอมาเป็นอเล็กปุ๊บ เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราเรียกพยางค์เดียว เล็ก
อืม
น้องเล็ก เล็กๆ มันน่ารักอยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามาตั้งชื่อแบบพยางค์เดียว ชั่นชั่นน้องชั่นอย่างเงี้ย เหมือนคาร์เนชั่นอย่างเงี้ย
มันก็ดู ดูแปลกๆ
มันก็ดูแปลกๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราจะเรียกสั้นๆ หรือบางทีเราจะเรียกแบบ น้องเล็กเงี้ยมันน่ารักไหมหรือว่าเราจะเรียกเวลาเราโมโหเลยอเล็ก มันก็ยังน่ารักอยู่ <laughs> แบบพยายามคิดแบบนี้ถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะตั้งชื่ออะไร
<laughs> ค่ะ
อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบจริงๆมันง่าย มองเรื่องใกล้ตัว
แล้วก็ผมมีเรื่องสงสัยอีกเรื่องหนึ่งครับหลังจากที่พี่พูดเรื่องชื่อน้องหมาที่ไม่ควรตั้งเนี่ยครับ
อืม อืม
ชื่อน้องหมาที่พี่บอกว่าไม่ควรตั้งเวลาไปฝึกเนี่ยฝึกยากไหมครับดื้อมากไหมครับ
โอ้ย ที่แบบไอ้12 13ชื่อที่พูดมาเนี่ย เป็นเคสที่ฝึกยากทุกตัว ไม่ว่าจะแบบกัดคน งี่เง่ากับหมา เห่ามอเตอร์ไซค์ มีเรื่องแปลกๆ กลัวหมวกกันน็อก
ถึงจะคนละสายพันธุ์แต่ถ้าชื่อคล้ายๆกันนี่
ใช่คนละสายพันธุ์อย่างเมื่อกี้แบทแมนเป็นปอมเมอเรเนียน
ครับ
แบทแมนเป็นลาบราดอร์ลาบราดอร์บางตัวเป็นลาบราดอร์สีดำซึ่งลาบราดอร์สีดำ ควรจะเป็นหมาซนถูกปะ
ใช่ครับใช่
ควรจะเป็นหมาซนแต่สถิติที่เราฝึกลาบราดอร์สีดำตัวนั้น มันดันเป็นหมาดุกัดคน
อืม
มันแปลกปะล่ะมันเหมือนกับ หรือว่าแบบอย่างทันเดอร์เงี้ยทันเดอร์เป็นชื่อของลาบราดอร์สีน้ำตาลนะ
ครับ
แต่ตัวนั้นดันดุ กัดคน
อืม
เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเรียกชื่อมันเป็นชื่อที่มันใหญ่อะ ทันเดอร์ แล้วพอเราไปให้อำนาจมัน
อืมอืม
พอเราเรียกทันเดอร์ทันเดอร์แบบชื่อมันมีอำนาจ
ครับ
ไม่รู้เกี่ยวกันนะ ปอมที่ชื่อทันเดอร์ก็กัดคน
อืม
แปลกมากเลย อย่างไททันก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นไททันที่เป็นคอกี้ ไททันที่เป็นปอมเมอเรเนียน หรือไททันที่เป็นพันธุ์ชิวาว่าหรือแบบอะไรเงี้ย มันก็จะมีความงี่เง่าของมันเล็กๆ
ครับ
แล้วแบบ เต้ยก็จะงงว่าอ้าวพี่แล้วโมจิมันชื่อดุตรงไหนอะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ตอบไม่ได้นะ ว่าไอโมจิกับโชยุเนี่ย มันทำไมถึงกลายเป็นดุ
ครับแต่พี่เจอมาแล้วมันเป็น
เราเจอมาว่าสถิติหมาที่ชื่อโมจิเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ถูกกับหมาด้วยกัน
อ๋อไม่ถูกกับหมา
แต่ไม่ได้กัดคน โชยุก็เหมือนกัน เป็นชื่อที่ไม่ถูกกับหมาด้วยกัน ถุงเงินถุงทองส่วนใหญ่เขาไปตั้งชื่อหมาไทย
ใช่ครับ
เพราะส่วนใหญ่หมาไทยที่ชื่อสองชื่อเนี้ยจะฝึกยาก
ดุด้วย
มันถ้าหมาดุอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ฝึกยากขนาดนั้น
ครับ
แต่ ไอหมาดุแล้วมีความระวัง คิดเยอะขี้กลัว ฝึกยากไม่สมดุลมันก็ไม่สมดุล
ระแวงครับ
อย่างชื่อแบบคูมะเนี่ยมันไม่น่าจะงี่เง่าปะ แต่คูมะส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นชื่อที่ซนมาก
เหมือน ครับ
เป็นหมาซนคือบางชื่อเนี่ยไม่ใช่ว่ากัดนะแต่ซนโซดาเราเจอแบบทั้งโซดาชเนาเซอร์ตัวใหญ่ standard
ครับ
โซดา ทำไมเขาไปตั้งชเนาเซอร์ก็ไม่รู้นะงงโซดาตัวเล็ก ทั้งสองตัวเนี้ย <laughs> ที่แบบจำได้นะ กัดคนหมดเลยกัดจริงด้วย
โอ้โห
กัดจริงแบบกัดแบบฝังเขี้ยวเลยไม่รู้ทำไมแปลกมากก็เลยแบบเฮ้ยเขียนขึ้นมา แบบ
น่าสนใจกับการที่
แปลกแปลกแปลก
เอาเรื่องชื่อมา แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังครับ
ไม่หรอกจริงๆคอนเทนต์มันเกิดจากว่ามีคนมาถามบ่อย เอ้ยคุณครูแบบช่วยตั้งชื่อให้หน่อยตั้งชื่ออะไรดีเราก็เลยงงว่า เฮ้ยคำถามนี้ก็มีด้วยหรอตอนแรกมันไม่คิดว่าไม่ใช่ว่ารำคาญนะแต่ว่าแบบเฮ้ยคำถามนี้มีคนมาถามเราด้วยหรอเพราะว่าพี่เป็นครูฝึกใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมมีคนมาแบบขอให้ตั้งชื่ออ่ะเหมือนกับเราเป็นพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เขาอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยเราควรตั้งชื่ออะไรดีเราก็เกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมา
ครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตั้งชื่อสุนัขให้
ใช่ใช่ใช่ เหมาะสม
เหมาะใช่เหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็เป็นไอเดีย ไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อเท่อย่างเดียวหรอกอาจจะตั้งชื่อแบบแนวน่ารักบ้างก็ได้
ครับ
อย่างเช่นเฉาก๊วยอย่างเงี้ย อะไรก็น่ารักได้ใช่ปะ
อาจจะเลี้ยงหลายตัวก็ไอเดียอย่างพี่โจอี้เลยว่าให้คำนำหน้าคล้ายกันแล้วก็
ไอติม ใช่ใช่ใช่หรือสิ่งใกล้ตัวสิ่งใกล้ตัว
จะได้แบบเรียกง่ายกันใช่ครับ
โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย